สวัสดีครับท่านผู้ชมคุยครับ ดูลีลาการวางแหของพี่เขานะครับ คลิปนี้ผมปังแน่นอนนะครับ คนดูน่าจะ100 ล้านคนขึ้นไปเลยนะครับ ไหนๆก็ลางานมาแล้วนะครับ เราจะมาถ่ายทำคุณพี่เขาหว่านแหกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตไว้หรือเปล่าแต่เราถ่ายทำไปก่อน ไหนๆก็มาแล้วแต่เท้าผม เริ่มเจ็บแล้วนะครับ เหยียบอะไรก็ไม่รู้นี่ โดนอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง อันนี้คือคลองมุดงนะครับพากันหาหอย ข้างบนน้ำลดพากันหาหอยใหญ่เลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศ สวยงามมากเลย มีเรือรำคาญ เรือสำราญนะครับ มีธงชาติไทยด้วยนะครับ วิ่งรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เราไปตามติดชีวิตของพี่เขานู้นผมเดินมาตั้งแต่ตรงโน้นนะครับ ลงทุนเพื่อ FC มากเลยนะครับ เอาไปกันเลยนะครับ พี่เขาทอดแหกลางทะเลนะครับ โอ้มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่โน่น กำลังทอดแหเหมือนกันเลยนะครับ ถึงแล้วโอ้โหพี่เขายัดปลาใส่ห้องแล้วนะครับ <laughs> พี่สวัสดีครับ <laughs> ผมมาทำช่อง YouTube เพื่อโปรโมทท่องเที่ยวให้ภูเก็ตนะพี่ ชื่ออะไรครับคุณพี่ ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ พี่วุฒินะ โอ้โหพี่วุฒิหรือพี่ณเดชน์เนี่ยทำไมหล่อกว่าณเดชน์อีก เราจะมาดูพี่วุฒินะครับ การทอดแหนะครับ360 องศานะครับ วงสวิง เอาแล้วนะครับ พี่มันต้องให้มันบ้อนก่อนไหมบ้อนก็คือให้ปลามันผุดขึ้นมาหายใจก่อนใช่ไหมครับพี่ อ๋อ แล้วเราค่อยเหวี่ยงแหไปใช่ไหม เอาเห็นแล้วนะครับพี่วุฒิจัดไปเลย แผนที่ ประเทศจีนนะครับ ถ้าให้อาจารย์เงาะหวานก็คงแผนที่ ประเทศไทย เอาเราจะมาดูพี่วุฒิกันนะครับ ได้ไหมครับรอบนี้ได้ไหมพี่ อ๋อมีตัวหนึ่งรู้ด้วยนะครับ มันคือแหอะไรแหกี่เซนครับพี่ ฮะ
เซน7ครับ
อะไรนะ
1 เซนกับ7
อ๋อ แห1 เซนกับ7 นิ้ว 7 มิล
ครับ
อ๋อแห7 มิลได้ไหมพี่
แค่นี้
อ๋อนี่ปลาอะไรครับพี่นี่
ปลากระบอก
ปลากระบอกอ๋อที่เขาตกกันปลากระบอกปลาทราย อ้าวเดี๋ยวดูใกล้ๆเดี๋ยวพี่โชว์ให้ผมดูขอบคุณมากนะครับพี่อะไรผมลืมชื่อพี่ณเดชน์
วุดวุดวุด
อ๋อพี่วุฒิอ๋อเนี่ยเต็มข้องแล้วนะครับ
เป็น
ลองกันคอแคกคอแคกเลยโอ้โหคลิปนี้มันมากผมไม่ไปไหนแล้วนอนนี่เลย มาทุกวันไหมพี่
ว่างๆครับผม
อ๋ออันนี้พี่เขาไม่ได้รำคาญผมนะครับเขาเดินไปหาที่ตก แต่ในใจบอกว่ามึงมาทำหาอะไรปลากูหนีหมด <laughs> อ้าวหวานอีกแล้วนะครับโอ้ยไม่ทันเลยมัวแต่มองคนหาหอย อุ้ยทางโน้นก็เซียนหวานแหนะครับแล้วไปทำอะไรพี่ปลากระบอกนี่ อ๋อทำแกงส้มก็ได้พี่แต่มันตัวเล็กนะ เอาไปทอดนะเนาะ ทอดแก้มเหล้าแก้วเนี่ยวิธีห้าวแหนะครับ
อันหลังน่าจะเกี่ยวกว่า
ห้าวแหอันลังแก้วกว่าใช่ไหม <laughs> ทอดแก้มเหล้าใช่ไหมโอ้มาเลยนะครับ โอ้
ก้าง
เต็มเลย ปลาอะไรพี่ทำไมสลัดทิ้งอ่ะ เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาขี้ก้างมั้ง
ปลาขี้ก้างไม่เอาใช่ไหม ทำไมอะครับ มันตัวเล็กบ่แซ่บ
แสบแสบ
มันบ่แซ่บเบิ่งนี่ปลาขี้ก้างเพิ่นบ่เอาแม่พ่อแม่พี่น้องถ้าบ้านเฮาเอาเบิดแล้วเอาไปหมกแห้งแซ่บ คือปลาซิวอ่ะ คือปลาซิวปลาขาวหน่อยเนาะ
บ่ได้คั่วยาก
บ่ได้คั่วยากเอาคนอีสานอีกโอ้ย พูดน่ะดิ้นดงเดียวดงเดียวอยู่ ปลาขี้ก้างบ่เอาเอาแต่ปลากระบอกอันนี้เอาไปขายหรือไปกินได้ เอาคนทางไหนครับ
บึงกาฬ
บึงกาฬนั่นมาพอคนบึงกาฬแน่บ่แม่นคลิปนี้ต้องปังนะครับถ้าไม่ได้10 ล้านวิวผมเลิกทำช่องเลยนะครับ <laughs> มุ้ยมีนกพร้อมเอาไอ้ขึ้นมาหาปลาคือบ่หานกเจ้านกหยังกินแถวนี้แห้งหลาย
หายากครับ
หายาก
คือทางผ่าน
<laughs> โอ้ยผมอยู่หันเลยทั้งนกกระย่างนกเจ้าหลายขนาดมากินปลาในคลองเลยแต่ว่าก็รู้ตัวมันเนาะ เอามาหากินจังซี่ดีกว่านะครับ อันนี้แหมันคือบ้านเฮาบ่
ก็คืออยู่ครับ
โอ้
แหต่อคือกัน
ลายมันจะสวยนะครับ ดู พี่วุฒิเขานะครับโอ้โห แม่นบ่ซื้อวุฒิบ่ผมลืมซื้ออีกเด้อ5 นาทีแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ คนอยู่บึงกาฬมาทำงานภูเก็ตทำงานยังไง
กุ๊กครับ
ฮะ
กุ๊กครับผม
เป็นกุ๊กเอาร้านอาหารบ่ปิดบ่
เป็นบริษัท
อ๋อทำงานบริษัทเป็นกุ๊กอยู่บริษัทนะครับบริษัทใดก็สร้างเถอะอย่าไปถามสอแล้วให้เราสิถีบผมลงน้ำ <laughs> เอาแล้วนะครับจ้องจ้องเอาไอ้สิฮู้จังไดว่ามันบ่อนนี่ปลามันบ่อนปลาบ่อนนี่คือปลามันออกมา ฮะ อ๋อมันจะมาเป็นฝูงนะครับมันไม่เหมือนปลาขอที่เราเห็นทั่วไปนะครับถ้าเป็นปลาขอปลาดุกแถวบ้านนามันจะบ้อนขึ้นมาจุ๊มแต่อันนี้มันจะมาเป็นฝูงนะครับสายตาพี่เขาดีมากเลยนะครับกำลังเลอยู่นะครับ ไม่ดีได้ไงเมื่อคืนไปหาน้องปลาแถวร้านคาราโอเกะมา <laughs> <laughs> ไม่รู้ได้ไงนะผมไปเจอพี่อยู่เมื่อคืนผมก็เลยตาม GPS พี่มาอยู่ ไปแย่งโต๊ะสี่ด้วยกันนะครับลืมสี่โต๊ะแค่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ไม่มี มาลัยล้นคอ อ้าวจะเดินไปไหนนะครับ เขาไม่ได้เดินหาปลานะครับเขาเดินหนีรำคาญยูทูบเบอร์ <laughs> ขนาดผมยังรำคาญตัวเองเดี๋ยวพี่น้ำลดแล้วใครจะไปส่งผมเนี่ยน้ำขึ้นเนี่ย ไม่ถ้ามันน้ำมันขึ้นมันมาเร็วเลยไหม อ้าวเดี๋ยวพี่ไปอาณาจักรเขานั่นน่ะเขาทอดอยู่ตรงทรายนั้น ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ ไปหาได้ใช่ไหมเขาไม่เอาปืนยิงสวนมานะ อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วฝูงใหญ่ มัด จวดพูนะ มาอีกแล้วนะครับแผนที่ประเทศรัสเซียนะครับ <laughs> โอ้ยอยากวาน FC บอกว่าอยากให้อาจารย์เงาะป่าวาน <laughs> ข่อยว่าเป็นเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่ามาดูถูกข่อยเด้อ เดี๋ยวมือรุ่นเดี๋ยวผมขอเบอร์ไอเพิ่นไว้เดี๋ยวผมจิพาเพิ่นมาถ่ายคลิป จ้างเพิ่น20 บาทเพิ่นก็มาแล้วเราขาวได้กักหนึงแม่นบ่ไอ
มาก็มาอยู่ครับมาอยู่
มาประจำอยู่บ่ไอ้หยุดมือใดนี่ครับ
ช่วงนี้หยุดงานอยู่
หยุดตลอดเลยบ่ต้องมาหาปลา
หยุดอีก4 มื้อ
เอาเจ้าคือบ่เอาปลาสมปีไปทอดเอามีปูพร้อมคือบ่เอานี่ ปูไปดองเลย มันตัวน้อยโพด ใส่ปลาได้ยังเที่ยวนี่ เอาแล้วเอาแล้วแสดงว่าได้แน่นอน
ปลาน้อย
ปลาหน่อยเดี๋ยวโซ่ก่อน
นี่หน่อย
เดี๋ยวปลาอย่าง
ปลากระบอกหน่อยนะ
ปลากระบอก เจาะจงต่อปลากระบอก ปลาที่ทิมปลาอย่าง
ปลาขี้ก้าง
ปลาขี้ก้างคือว่าไว้ผมทอดแก้มเราเนี่ย ทิมเบิดเลยติ
ปล่อยมันตัว
อ๋อปล่อยมันสู่ธรรมชาตินะครับมันไม่แซ่บนะครับขอบคุณพี่วุฒิมากมายนะครับ เดี๋ยวจะติดต่อพี่วุฒิหลังไมค์อยู่พี่วุฒิมาหาปลาเดี๋ยวจะตามมาหาด้วยนะครับ ตอนนี้8 นาทีกว่าแล้วจะ9 นาที ขอบพระคุณ FC ทุกท่านติดตามรับชมป้า ถือกล้องให้ผมหน่อยได้ไหม กล้องกับเนี่ยกับร่มอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำโชว์ FC ให้ดู เนี่ยป๋าถ่ายมาอย่างนี้นะ แล้วมีร่มตรงนี้นะ
ถ่ายไม่เป็น ถ่ายไม่เป็น
มองเห็นไหมป๋า มองไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยหันมาหาผมเนี่ยหันมาหาผม
ไม่เห็นตาคนแก่ไม่เห็น
ผมกำลังจะลาคลิป ป๋า
ไม่เห็นไม่เห็น
หันมานะ
อ๋อ
เอาต่ำๆหน่อยนะ กราบลา FC ทุกท่านนะครับเงาะป่าบ๊ายบาย ตาย
อย่าไปทอดแห
ป๋าจะไปไหนเนี่ย
นู่นทอดแห
ไปทอดแหเขาเหรอ
ลูกชาย
โว้ยขอบคุณป๋ามากอ๋อคนนี้ลูกชายเหรอครับ ฮะ โอ้ลูกไส้เพิ่นนะครับมาจากบึงกาฬที่กันเนาะ บ๊ายบาย FC ทุกท่าน